โย่โย่สวัสดีครับวันนี้ผมกดติ้มเชัวนะครับผมวันนี้ก็อากาศก็มัวหมองนิดนึงแต่รถมือสองไม่หมองมัวนะครับวันนี้เราก็จะพาไปตรวจสอบรถก่อนส่งมอบกันนะครับก็้าผ่านนิดนึงนะครับผมอ่ะนี้ก็เดี๋ยวพาโชว์มรถรอบคันนะครับผิวลรถแน่นอนครับ 100%ซใช้งานได้ว้าวเงาวแวววับเลยนะครับผมมือจับโครเมียมตัวลอ้อลายแมกเดิมนะครับก็ท้ายสวยงามนะครับบรรท้ายนี่สวยงามเลยยานรุ่นนี้ชัดเจนนะครับผมส่วนตัวด้านข้างขวาสีใช้ได้แน่นอนก็ไปดูด้านในกันสักนิดนึ่ะให้ดูแค่นิดเดียวปิดละ ครับผมก็ไปดูข้างหน้ากันดีกว่านะครับฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงมาเป็นไงาผ่าเลยก็เครื่องโอ้หงามแวววับนะครับแบตใหม่นะครับพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้คุ้มมากๆนะครับยานิตปี2014ตัว G นะครับแล้วก็มาเช็คไฟหน้ากันสักนิดนึงไฟหน้างามๆพอเปิดมาปุ๊บเป็นไงครับ อา้าวเป็นไงครับอุ้ยแสบตาไฟนี่ยางตาแตกเลยนะครับผมไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกชัดเจนทุกอย่างต้องพร้อมครับก่อนสองมอบให้ลูกค้านะครับผมเราก็จะตรวจสอบกันอย่างนี้ให้ทุกคันนะครับต่อไปยางยางคันนี้หายห่วงเลยปี2020ซูมดูชัดๆกันไปเลย2020ใช้งานได้อีกอุ้ยหลายปี หายห่วงครับผมต่อไปดูภายในดูเบาวิ่ยเบาะเงาหน้านั่งหน้านุ่มนิ่มทุกอย่างนี่ดูลงตัวมากครับสาหรับคันนี้ตรวจสอบขนาดคนตรวสอบยังอยากนั่งเลย <c oughs> ครับผมเบาะหลังก็เงาวสวยงามด้านหลังนะครับพาไปเช็คของอุปกตรณ์ติดรถกันหน่อยนะครับไปดูกันที่หนึ่งเลยยางอะไหล่กับเครื่องมืออันที่2ทุกอย่างครบ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมสนใจสอบถามผมได้เลยนะครับตํมชัวนะครับผมบ๊ายบาย